สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแกงป่านะคะทอดมันนะคะแล้วเอาทอดมันนะคะตั้งน้ำให้ร้อนนะคะก็ทำเป็นแบบลูกชิ้นนะคะไปต้มเอาไว้นะคะ พริกนะคะพริกเราทำแล้วนะคะแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงรสแล้วนะคะ เราใช้มะเขือนะคะกระชายนะคะถั่วฝักยาวนะคะอันนี้ใบกะเพรานะคะเราจะใช้น้ำเปล่าทำนะคะใช้น้ำเปล่าแล้วไม่ใช้น้ำมันเท่าไหร่นะคะเราจะใช้น้ำมันเป็นส่วนนิดหน่อยเล็กๆนะคะค่ะน้อยๆนะคะอันนี้นะคะมันก็จะได้แล้วนะคะนี่นะคะทอด แกงป่าทอดมันนะคะจะแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะคะตอนที่เขาลงหม้อเราจะใช้หม้อนะคะทำนะคะใช้หม้อคนไม่ลงในกระทะนะคะเราก็จะเลยลงหม้อแล้วก็ได้ทำง่ายๆนะคะแล้วก็เสร็จออกมานะคะนี่แล้วก็มีเครื่องปรุงเราทำไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนี่นะคะใบกะเพราแล้วก็ใส่เยอะๆหน่อยให้มีกลิ่นหอมนะคะค่ะไปทำกันได้เลยค่ะไปได้กันนะคะไปดูซิเวลาเสร็จแล้วเป็นยังไงจ้านี่แกงป่านะคะ แกงป่าเดือดแล้วนะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เดือดแล้วเดือดแล้วเห็นไหมคะ เดือดปุ เดือดแรงๆเลย นี่กำลังจะอร่อยเดือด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  ใส่นี่ลงไปด้วย ใบกะเพรา ใส่ไปให้หมดเลยค่ะจะได้กลิ่นหอมๆเยอะแล้วค่ะพอว่าลงไปแล้วก็ จะเหลือนิดเดียวเห็นไหมคะ จุ่มลงไป ค่ะ แกงป่าค่ะแกงป่า กลิ่นหอมๆกลิ่นหอมเลยนะ เห็นไหมคะแกงป่ากลิ่นหอมหอม เลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ใส่กระชาย แกงป่าทอดมันนะคะแกงป่าทอดมันนะคะแซ่บอร่อยนะคะเร้าใจของเรานะคะแซ่บเลยค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะมากินข้าวขาหมูกันนะคะนี่นะคะโรยพริกขี้หนูนะคะ กินแบบอร่อยๆนะคะดูข่าวไปด้วยนะคะ ดูข่าวไปด้วยนะคะก็กินไปด้วยมีน้ำเปล่าด้วยไปซื้อผลไม้มานะคะ โรยน้ำส้มไปด้วยนะคะแล้วจะกินกระเทียมบำรุงหัวใจนะคะ
แต่ไลน์อ่ะเพิ่งจะไลน์ไปตอนประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอยู่ประมาณเนี้ยเพราะว่าไลน์ของทุกคนหมดเลย
แล้วก็รับในสถานที่ราชการ คุณวิโรจน์บอกถ้ากองทัพมาแจ้งความคุณจิรัฏฐ์ก็แจ้งความกลับว่ากรณีเอกสาร ที่ได้มาจากเจ้าหน้าที่คือ กองทัพเอง
อืม
และรับรอง
อร่อยนะคะเนี่ย
5 คนนั้นเนี่ยที่ลงนามเอกสารพันโทพันเอกอะไรที่ว่านี้
นี่ค่ะ อร่อย
แล้วก็รวมถึงตั้งข้อสังเกตต่อไปว่า
มากินด้วยกันค่ะข้าวขาหมูค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้เราก็ไปนะคะ มีน้ำเขาจะให้น้ำเปล่านะคะ หนึ่งนะคะหนึ่งนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
ที่มีเครื่องเป็นความที่ลงนามเนี่ย
อืม
ของคนอื่นเป็นยังไง
มีผักนี่เป็นผักคะน้าลวก
รวมถึงไอ้ลายเท้าลายนิ้วมือด้วยเนี่ยท่านผู้ชม ขณะที่อีกประเด็นหนึ่ง โยงใยมาถึงเรื่องลายนิ้วมือ มันเป็นยังไง คือที่คุณจิรัฏฐ์เอามาเผยแพร่ว่ามีลายพิมพ์นิ้วมือ
อันนี้หนู
เพราะ
เอามาหนูมีอยู่
มันมีใบดำ มันจะต้องมีลายพิมพ์นิ้วมืออย่างแน่นอน
ที่เปียกเอามาแช่
ไม่มีไม่ได้ หนึ่งรับจากประธานสองเซ็นที่5 คน รับจากประธานในวันเกิดเรื่องด้วย และก็มีลายพิมพ์นิ้วมือ
อร่อยนะคะ
คุณจิรัฏฐ์ว่าอย่างไง
เมื่อวานนี้มีคนส่งภาพใบสด43 ของตัวเองแบบที่ไม่มีลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยไปให้คุณจิรัฏฐ์เยอะเลยนะคะ
นี่ค่ะ
คุณจิรัฏฐ์บอกขอบคุณทุกท่านที่แชร์สด43ที่ไม่มีลายนิ้วมือมาให้เยอะมากๆ
เดี๋ยวหนูโทรไปถามแป๊บนึงนะลุง
แล้วมันเป็นกรณีไหนถ้ากรณีผ่อนผันอาจจะไม่มีได้นะ
มันมีกรณีที่อย่างนี้ค่ะ เขียน
นี่ค่ะ อร่อย
ปั๊มถูกปั๊มว่าปล่อยเพราะส่งคนร้องขอพอ ก็คือไม่ได้มีการจับใบดำใบแดงเพราะว่าคนจำนวนมากแล้วก็ไม่มีลายนิ้วมือรวมไปถึงกรณีผ่อนผันถูกปั๊มว่าผ่อนผันก็ไม่มีลายนิ้วมือ
นี่อร่อยมาก
อันนี้คนที่โพสต์ระบุว่าไปตรวจเลือกเอง
ใช่ค่ะเนี่ยยืนยันครับว่าไม่มีพิมพ์ลายนิ้วมือจริงๆท่านนี้ก็ไม่มีนะคะมีอีกท่านหนึ่งที่เจ้าของใบเนี่ยก็ไม่ได้ไปจับใบดำใบแดงแล้วก็มีการระบุหมายเหตุเอาไว้ที่ข้อ3ว่าไม่ได้ขนาดอย่างเงี้ยค่ะบอกแปะไว้นะครับเพราะของผมก็ไม่มี
เรื่องนี้ จะต้องมีการตรวจสอบกันตามกฎหมายอย่างแน่นอน
ค่ะ
ติดตามดูเถอะและช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครู่เดียวครับ
อร่อยค่ะ เผ็ดๆ กินกระเทียมนะคะ เม็ดนี้ค่ะ วันนี้เราออกมาตลาดนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ มากินเกาเหลาแซ่บอร่อยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ข้าวด้วยนะคะหอมๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเกาเหลานะคะ เกาเหลานะคะ เกาเหลาหมูนะคะมานะคะ พร้อมผักนะคะ มีถั่วงอกกับผักบุ้งนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ใครมาชิมลองชิมดูนะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ เนื้อหมูนะคะ นุ่มๆนะคะ ก็อร่อยจริงๆนะคะ ก็ขอ เทน้ำปลานะคะน้ำส้มด้วยนะคะจะได้รสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะอร่อยจริงๆนะคะชมได้เลยนะคะกินแล้วก็นอนหลับสบายนะคะเราคลุกนะคะให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วเราก็มากินด้วยกันนะคะแซ่บๆเลยจ้าแซ่บๆเลยจ้ากินแล้วแบบกินข้าวได้หลายถ้วยเลยนะคะนี่กำลังคนนะคะอร่อยอร่อยจริงๆนะคะนี่ค่ะกิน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 โหนุ่ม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 เปื่อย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 อร่อยมากเลยนะจ๊ะอร่อยสุดๆนะคะนี่นะคะขอกินก่อนนะคะอาจจะเงียบไปหน่อยก็เพราะว่าเราหิวเราต้องกินนะคะก็ขอกินก่อนนะคะนี่นะคะเราก็กินมันจะมีนะคะ มีกระเทียมนะคะเราก็กินกระเทียมนะคะเพื่อบำรุงหัวใจนะคะบำรุงหัวใจนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะมาเป็นกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะค่ะนี่นะคะนุ่มๆเลยกำลังกินนะหิวๆค่ะตอนนี้หิวมากเลยนะคะเปื่อยๆหอมๆนะคะ หอมอร่อยนะคะเรากินแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโห กินแล้วอิ่มเวลาหลับก็นอนสบายนะคะเรากินนะคะสมองเราต้องทำงานแล้วก็ต้องกินให้อิ่มนะคะเพื่อบำรุงสมองของเรานะคะบางครั้งก็ กินไปนะคะก็พูดไปด้วยนะคะนี่นะคะ อร่อยนะคะก็นั่งนึกด้วยนะคะบางทีเรากินเพลินไปใช่ไหมคะเราก็ลืมพูดนะคะเราก็มาพูดตรงนี้แหละค่ะนะคะให้อิ่มแบบสบายนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะอยาก ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะมากินข้าวนะคะไข่ทอดนะคะกับน้ำพริกนะคะกะปิผักนะคะหน่อไม้นะคะจิ้มน้ำพริกแล้วบวบนะคะบวบนี่ค่ะมากินกันแค่นี้แหละค่ะกินกันได้มา กินกันได้เลยจ้า นี่นะคะจะใช้มือก็ดีเหมือนกันเนาะ นี่วันนี้ไม่ได้พูดอะไรนะกินอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ ไข่ดาวเอ้ยไม่ใช่ไข่ดาวนะคะไข่ทอด2 ใบนะคะ จิ้มแบบเนี้ยอร่อยมากเลย แล้วผักใส่นี่ก่อนค่ะ ไข่ทอดนะคะ น้ำพริกกะปิ นี่นะคะ บวบค่ะ บวบอยู่ในจานนะคะ เสียงพัดลมดังหน่อยนะคะร้อน โรยกับ พริกป่นไปด้วยนะคะจะได้เผ็ดๆ กินแบบอร่อยนะคะ หรือว่าเราหิวไม่รู้ มีน้ำพริกนะคะ กินได้เยอะ นะคะมากินกันได้เลยจ้าวันนี้เราก็เป็น ข้าวไข่ทอดนะคะง่ายๆ แล้วก็น้ำพริก จิ้มหน่อไม้ บวบนี่ไปต้มได้ กรอบค่ะ กรอบมากๆนะคะ มีกับข้าวไม่มีอะไรก็เลยทอดไข่ ค่ะ อร่อยมากมากค่ะ กินกันได้เลยจ้า น้ำพริกกะปิค่ะ สมัยก่อนใช้มือ กินแบบคลุกเลยครับ5 นิ้วเลย ค่ะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆว่าวันนี้เรา มากินอะไรวันนี้มากินข้าวไข่ทอดน้ำพริกกะปินะคะหน่อไม้ บวบนะคะผักสดๆนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะกินให้หมดเลยค่ะอร่อยมากค่ะนี่นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอพบสิ่งดีๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่ไข่นะคะผักคะน้านะคะวันนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวจานเดียวนะคะ นี่นะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะมาลองกินดูนะคะ เป็นอาหารจานเดียวข้างนอกนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ไม่มีอะไรมากเราไม่ได้ใส่หมูนะคะเราใส่แต่เนื้อไข่นะคะ นี่ค่ะ ใครจะกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปได้นะคะ นี่เราก็โรยพริกป่นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะมากินกันได้เลยนะคะเส้นใหญ่นุ่มๆนิ่มๆนะคะ นี่นะคะ มากินค่ะ อร่อย ต้องมีหมูแล้วค่ะ อยากกินพริกป่นอีกนะคะ ให้แซ่บกว่านี้ไปเลยนะคะ รสชาติจะกลมกล่อมอร่อยนะคะใส่ลงไปนี่นะคะ นี่นะคะใส่พริกป่นไปหน่อยนะคะน้ำส้มเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่ไข่นะคะ มากินค่ะร้อนๆเลยค่ะนุ่มๆร้อนๆนะคะ ช่วงนี้จะเป็นการกินอยู่ตลอดเวลานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็อร่อย ทำเสร็จก็กิน ผัดเผื่อพี่น้องด้วยนะคะ แจกจ่ายข้างๆบ้าน กินแบบง่ายๆผัดง่ายๆนะคะ อร่อยมากๆมากินกันได้เลยค่ะ อ้อ อร่อยอร่อยจ้า ใส่ไข่หนึ่งฟอง เฉพาะหนึ่งจานนะคะ พอเสร็จก็คือส้ม หนึ่งใบ ค่ะ กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วอร่อย อันนี้เราก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะคะมาแนะนำว่าวันนี้เรากินอะไรนะคะเราก็กินก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่ไข่ผักคะน้านะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงครัวเรือนของท่านก็มีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดี